รู้หรือไม่นายกไทยได้เงินเดือนเท่าไหร่ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เหมือน CEO แต่ทำหน้าที่บริหารประเทศ ไม่ใช่บริหารบริษัท และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตำแหน่งสูงสุดระดับนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่คำตอบก็คือ นายกรัฐมนตรีมีอัตราเงินเดือน 75,590 บาท และมีเงินประจำตำแหน่งอีก 50,000 บาท เงินเดือนรวมแล้ว 125,590 บาท และตำแหน่งอื่นๆ ในสภาเงินเดือนเท่าไหร่ มาดูต่อเลย รองนายก 119,920 บาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวง 115,740 บาท สส และสว 113,560 บาท ส่วนตำแหน่งอื่น ๆ ในสภาเงินเดือนก็ราวๆ 110,000 ถึง 120,000 บาทนั่นเองค่ะ กลับมาต่อที่นายกของเรานั่นเอง นายกก็ต้องบริหารประเทศ และรับแรงกดดันสารพัดบริหารผิดพลาดอาจติดคุกได้เลย ทั้งงานหนักและแรงกดดันขนาดนี้เงินเดือนก็น้อยกว่า CEO บริษัทเอกชนอีก แถมเงินเดือนก็เยอะกว่า